Has been planted.
ไป สนุกทุกที่คุณดูเห็นตัวละครตัวเนี้ยคนดูรู้สึกยังไงเวลาแบบเล่นๆอยู่ในห้องอยู่ในเกมเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกหมั่นเคี้ยวไหมเห็นแล้วรู้สึกแบบหืมตัวนี้น่ายิงมากเลยอะไรอย่างนี้หลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าตัวละครธรรมดาตัวละครแบบเขาเรียกว่าตัวอ้วนเนาะเออส่วนมากเขาจะเรียกตัวอ้วนแหละคนที่เล่น pb แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาไม่ได้อ้วนนะครับตัวเขาล่ำนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าชุดเนาะชุดอะไรเงี้ยมันแบบดูแบบว่าตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเออเลยเรียกว่าตัวอ้วนก็เรียกกันง่ายๆแหละก็เข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็เรียกอย่างนั้นแหละนะครับแต่คราวเนี้ยนะครับผมจะมาทำให้ตัวละครตัวเนี้ยเป็นเลือดร้อยยี่สิบห้าเออเอาว่ะทำให้เป็นเลือดร้อยยี่สิบห้าจัดไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะใช้งบไม่เยอะไม่เยอะเลยนะครับไม่เยอะเลยนะครับก็คือตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูช่องผมที่ผ่านมาจะรู้กันนะครับว่ามันมีขายเป็น point นะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมใช้ point ในการซื้อนะครับใครมี point เยอะเนี่ยก็ดีเลยนะครับและผมลืมบอกไปอย่างนะครับตัวละครผู้ชายเนี่ยวิ่งไวกว่าตัวละครผู้หญิงที่ใช้ point ในการซื้อด้วยนะเนี่ยคุณดูสังเกตดิเห็นปะ M Speed เนี่ยโอ้โหตัวผู้ชายดีกว่านะครับอ่าแต่ข้อเสียก็คือตัวละครผู้ชายตัวมันใหญ่เวลาเล่นในเกม pb เนี่ยคือด้วยความมันใหญ่อะเนาะมันก็เลยเล่นลำบากนะครับแล้วก็โนบอมตาเบรกแตกอันนี้คืออะไรชื่อใครอืมตาเบรกแตกเราก็ชื่อตาเหมือนกันอืมก็กดซื้ออย่างละฝั่งแล้วกันนะครับอ่าเรียกตัวอ้วนนะผมขอเรียกตัวอ้วนนะอ่าเรียกตามสไตล์วัยรุ่น pb อย่างเราเราที่เราเรียกกันนะเนาะอ่าแล้วก็นะครับ เอช พี เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยมัน เอช พี เลือดร้อยสิบนะครับมันเป็นตัวเลือดร้อยสิบอ่าเรียกว่าตัวเลือดร้อยสิบแต่คราวเนี้ยที่มันเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดได้ก็เพราะว่านี่เลยครับเป็นเพราะเมกา เอช พี บวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยกลายเป็นเลือดร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับแล้วทำยังไงให้เป็นตัวเลือดร้อยยี่สิบห้านะครับทำยังไงให้เป็นตัวเลือดร้อยยี่สิบห้านั่นก็คือนะครับ buff แคนนั่นเองนะครับใครที่ไม่มีแคนเนี่ยผมบอกเลยว่าตรงนี้ลำบากนะครับตรงนี้ลำบากนะก็คือนะครับผมทำคลิปสอนไปแล้วนะวิธีการที่จะแบบว่าเข้าเข้าแคนแบบแคน buff เต็มอะไรเงี้ยนะครับก็คือกดติ๊กแคนที่สามารถเข้าร่วมได้ทันทีแล้วก็เลือกแคนที่จะเข้านะครับแคนไหนเนี่ยมี buff เต็มเนี่ยเนี่ยอย่างแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมี buff เลือดเลเวลสี่เห็นป่ะ เอช พี สูงสุดนะครับก็เลเวลสี่ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับปั๊บอ่าในเมื่อเรามี buff เพิ่มเลือดแบบนั้นปุ๊บนี่ครับตัวละครมันก็จะเป็นเลือดร้อยยี่สิบห้าเป็นไงกลายเป็นตัวเอื้อนตัวตัวเอื้อน <laughs> ตัวอ้วนร้อยยี่สิบห้านะครับอืมมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับที่เหลือเนี่ยใครแบบมี item เท่าไหนก็ใส่ไปเท่านั้นละกันเนาะจะเป็นเกาะสิบ ยี่สิบนะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาเป็นตัวอ้วนสุดถึกนะเพราะว่ามันมีเกาะยี่สิบอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ผมเล่นตัวฟางฟ้าก็ถ้าเล่นรหัสผมเองมันมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรเดี๋ยว เจอคนในเกมทักบ่อยๆเงี้ยคือผมเขินนะหลังๆผมขี้เขินยังไงไม่รู้ว่ะจริงๆนะครับไปเดี๋ยวไปหาห้องเล่นขำๆแล้วกันนะครับไปครับคือข้อดีของมันเนี่ยก็ประหยัดไปได้ประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องไปซื้อตัวละครหนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะอ่าไม่ต้องไปซื้อตัวหนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าคุณใช้ point ในเกมในการซื้อนะครับตัวละครถือนะเมื่อกี้เห็นปะยิง ก็ เขาเรียก <laughs> มันก็จะโดนรูดแป๊บเดียวแหละ นี่นี่ตัวผู้ชายอันนี้ตัวผู้ชายธรรมดาน่าจะนะ <laughs> แต่ปืนแล้วก็แรงด้วย เออนี่คือตัวละครผู้ชายธรรมดา เออถึงแม้เมื่อกี้จะโดนรูดแป๊บเดียว อันนี้เข้าหัวเลยอ่ะ ก็ช่วยประหยัดนะครับเรียกได้ว่าช่วยประหยัด ใช่ไหมช่วยประหยัดได้ไหมอันเนี้ยนี่นะหูเมื่อกี้นี่ อาร์คเนี่ยก็ยิงเขายิงผมหลายนัดอยู่นะเออ มาอย่างน้อยมันก็ช่วยประหยัดอ่ะจริงแต่ว่าหัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่เนี่ยแหละข้อเสีย <laughs> จริงๆใช้ตัวละครผู้หญิงซื้อก็ได้แต่ถ้าจะเน้น stat อย่างเดียวเนี่ยก็ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เดินไวเดินไวมันเดินไว เห็นอย่างนี้เล่นลำบากกันนะเว้ย เพราะตัวเราใหญ่ขึ้น นี่ อ่าบอกแล้วตัวถึกมีเกาะยี่สิบอีก เออมีมีเกาะยี่สิบอีก <laughs> ใส่เกาะสิบก็ถึกแล้วนะจริงๆอ่ะ นี่อะดีอะดี <laughs> ดูดิแต่งตัวเนียนๆเนอ นี่โอ้ตัวถึกนะเอาดิมีหน้ามีหน้าเด้งด้วยเออเอาดิมีหน้าเด้งด้วยเอาดิ บาเลตมาดิบาเลตดีกว่า นี่นี่เฟี้ยว โอ้โห เดี๋ยวดูอาร์เขาดิหืมรูดผมโคตรแรงปึ๊ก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 โอ้แต่ก็ เขาเรียกอะไร มันก็ไม่ได้โดนแบบ แป๊บเดียวหายนะก็ยังมีแบบ ให้เราเห็นหน่อยว่าเออเราโดนเขายิงอยู่นะอะไรเงี้ยเมื่อกี้ เออ มีเปล่ามาเปล่า ไม่โดน โอ้โห เอางี้นะ อืมเอางี้นะอืมนี่ นี่ห้องวอร์มวอร์มมาก่อน อ้า นี่ นี่ ดักหน่อยดักหน่อย ถ้าถ้าห้องลูกซองนี่เฟี้ยวเลยนะผมจะบอกให้ ไม่สิถ้าเล่นลูกซองเลยดีกว่า โอ้โห ซิ่งสุดๆ บอกเลยว่าซิ่งสุดๆเฮ้ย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  ข้างหน้าปะ ดูดิตัวมันยังอึดอ่ะแต่แต่เขายิงผมหน้าเด้งด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ แน่นอนจริงๆ ตัวละครจะยังไงก็ช่างแต่ปืนต้องดีเชื่อผม <laughs> จริงๆ โอ้โหโดนอาร์คโดนอาร์สามแล้วเมื่อกี้ยิงไม่โดนโดดไม่ขึ้น โอเค ถือว่าอันนี้ลองลองวอร์มวอร์มให้คนดูได้ดูก่อนนะครับเดี๋ยว ห้องไหนมีลูกซองเนี่ยห้องนี้มีลูกซองว่ะ โอเค เนี่ยแหละห้องนี้แหละมา อืมสู้ได้ไหมเนี่ยฮะจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยตัวผู้ชายตัวผู้ชายธรรมดาเอ้ยเอาวิ่งไวดีกว่าเออเน้นวิ่งไวๆหน่อย <laughs> ปกติจะเป็นปืนพกไอ้ฉายาสไนแล้วก็ปืนพกอันนี้ ฉายาสไนแล้วก็มีด เออนั่นแหละมาครับมาลุยกัน เล่นของเกียร์ได้ไหมเนี่ยห้องนี้ เดี๋ยวโดนด่าทีนึงก่อนเนาะเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าเล่นได้ไม่ได้นะครับ งานธนูไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อืมเอ้ยช่วงนี้แจกตัวละครเลื่อนร้อยไอ้ตัวช็อกโกแลตซะด้วย เสียดายจังไม่งั้นทำเป็นตัวอ้วน ไอ้นี่แล้วเนี่ย มันน่าจะได้ร้อยสามสิบห้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่มั่นใจเฮ้ยมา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 ดิ เล่นได้ป่าวะ หลวงพ่อหลวงพ่อม้าอะไรก็หลวงพ่อม้าวะ อืมเกียนเกียน เกียน ก็สิ่งอุ้ยลืมไปผมเล่นตัวฝั่งฟ้าไม่เป็นไรหรอก เพราะผมเป็นคนเกรียนเองเลย ไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้ผมเล่นยาวๆ แอบถึกอยู่นะทำไปเล่นไป ก็จริงอยู่ว่าก่อยี่สิบมันมันได้ช่วยไว้อะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่โดนแบบ ไอ้นี่ไงไม่โดนทีเดียวตายไงเออ อะไรเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยว แต่ผมชอบเรื่องวิ่งไวกว่านั่นแหละ อืม เออ เดี๋ยวบอกขอโทษทีมตัวเองก่อน ขอขอโทษครับ สรุปเป็นต่างชาติเนาะ <laughs> เข็ดเข็ดเข็ด ขอโทษเออเราขอโทษโหจริงๆผมไม่น่าเกลียดคนในทีมเลยนะ แต่ไม่รู้สึกถึงชัยชนะเลยว่ะ ลูกซองฝั่งตรงข้ามหัวห้องก็ ไม่ธรรมดาโหด อืม เอเข้ามั้งเนี่ย ดันช้ามาก ผมว่าต้องเข้าตรงไหน
Bomb has been planted. Headshot. Triple kill. Headshot.
ไป อุ้ย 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 ใจหายหมด
Bomb defused. Right, let's move out.
<laughs> เข็ดจริง เออเข็ดจริง โอ้ยตายละ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปแก้ก่อนเลยว่ะ เออ อืม หลัง เอ นะครับ <coughs> ผมกลัวจะเล่น บี ว่ะ อู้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 
Double kill.
สวย อีกคนหนึ่งไปไหนเนาะ เฮ้ย ได้ไงวะ
All right, let's move out.
เราทำมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง ฮะอืมก็ยังระแวงเหมือนเดิมมาเราอ่ะ อืมจะดันไหวไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนโดนเพื่อนโดน บีครับ มีความเป็นไปได้สูงมากที่รอบนี้จะเล่นบี ฝั่งตรงข้ามโป่งน้ำดูแล้ว อุ้ยไม่โดน สวยโอ้โห ปืนผมนี่ยังเบาๆเมื่อกี้
Double kill.
เฮ้ยเกมพี่กว่า We are the champion
Blue team win.
สิบสี่ศูนย์ โอเคมาครับผมคิดว่าผมน่าจะหลุดห้องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรนะ M Station ใช่ปะ
Let's go.
ผมว่าผมน่าจะหลุดนะครับผมน่าจะหลุด เพราะว่า M Station เนี่ยเวลาที่เรา สับเร็วเกิน หรืออาจจะไม่สับเร็วเกินแต่ อะไรก็ช่างอ่ะอ่าส่วนมากมันจะเด้งหลุด ถ้าหลุดก็จบคลิปเลย <laughs> ก็จบแหละก็จบพอดี นี่สไนนายยิงเราหนึ่งนัดไม่ตายใช่ไหมล่ะโธ่บารมีเกาะยี่สิบทั้งนั้น เฮ้ยเมื่อกี้เราผมเหรอ ไม่ไหววะตับก่อน กระสุนหมด เดี๋ยวนะเปิดระเบิดด้วยโอ้โหตายแล้ว โดนโดนเพื่อนกูโดนเรียบร้อย เอ้ยโดนเหล่า no เนี่ยโดนเหล่า เรื่องนี้ก็ดีผมรู้สึกว่าตัวละคร ผู้ชายธรรมดาตัวละครเดิมๆมันเห็นแล้วมัน มันคิดถึงวันวานอ่ะ จริง pb นี่ยุคเนี้ยผมเขาเรียกตัวผมเองดีกว่าไม่ต้องทุกคนหรอกเออตัวผมเองอ่ะผมเล่นอะไรที่แบบเห็นของเก่าๆเลยเห็นแล้วมันคิดถึงวันวานนี่มันแบบ เฮ้ยตอนที่ตัวละครตอนที่ปืนนี่มาครั้งแรก อะไรเงี้ย เฮ้ยสมัยนั้นเราเล่นกับเพื่อนเราวอลแคนอะไรมันเห็นแต่ความทรงจำเว้ย จริงใช่ไหม เหล่าแยะเหล่าแยะ เดี๋ยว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 
Double kill. Triple kill.
ได้เหรอโอเค
Blue team win.
อ่ะก็มันไม่มีอะไรหรอกนะครับก็เล่นธรรมดาธรรมดา ก็มันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัด มันนี่ของคุณนะครับอ่าเงินในกระเป๋าของคุณนั่นเองนะครับ ก็ มันก็ลดค่าใช้จ่ายตรงที่คุณไม่ต้องไปซื้อตัวละครหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าคุณสามารถใช้ตัว point ตัวนี้นะครับช่วยให้ แบบแบ่งเบาเราได้อะเออนะครับ เรียกว่าสายประหยัดแล้วกันนะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm